บนท้องฟ้ามีดวงดาวปรากฏอยู่ ดูทุกคืนแสนสุขใจ มีแสงวาววาวพราวเป็นประกาย ดาวกระจายบนฟ้าทุกค่ำคืน แล้วยังมีดวงจันทร์ปรากฏอยู่ ดูทุกคืนแสนสุขใจ
เมื่อทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ได้เห็นคุณค่าของพื้นที่ของตนเอง การร่วมมือร่วมใจกันเพื่อสร้างพื้นที่ดีๆ ที่เรียกว่าพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก เยาวชนและชุมชนก็เกิดขึ้น ทีมสื่อพลเมืองตะวันออกดีจัง จึงขอนำทุกท่านลงดูพื้นที่ถนนรอยยิ้มเพชรบุรีดีจังไม่รู้จบ
เสียงนกร้องขับขานเบิกบานใจ
ถ้าเป็นหัวใจของเพชรบุรีดีจังในงานมหกรรมนะครับก็คือการที่เด็กๆเนี่ยเขาเป็นคนทำงานเอง
แล้ว เด็กๆเนี่ยคือเขามีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหน
ก็ในการทำงานของเขาเนี่ยเขาก็ไปชวนผู้ใหญ่ชวนเครือข่ายเราจะมีเราจะมีการทำงานหลายรูปแบบเราทำงานเป็นเครือข่ายเยาวชนเครือข่ายเด็กเยาวชนอยู่แล้วในแปดอำเภอของจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็เมื่อเราจัดเป็นมหกรรมเนี่ยเราก็ชวนเครือข่ายของเราเนี่ยมาจากพื้นที่ต่างๆมารวมกันที่ในตัวเมืองเพื่อเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับคนในเมือง แล้วก็ชวนคนในเมืองเนี่ยให้เขาร่วมงานกับเราด้วยเป็นกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมอย่างมีระบบอ่ะไม่ใช่อยู่ๆโผล่งานมาเลยแล้วก็ให้เขาทำแต่ว่าเราจะลงพื้นที่ในเมืองเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันงานเนี่ย ทุกคนก็มีส่วนร่วมกำหนดกำหนดงานกับเราหมดงานจะจัดเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรมีใครมาร่วมบ้างใครจะทำอะไรเนี่ยในชุมชนในเมืองเนี่ยในพื้นที่เจ้าของพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตามถนนต่างๆเนี่ยเขาจะร่วมกับเรามาตั้งแต่ต้นเลย ไม่ใช่อยู่ๆเราเอาคนเข้ามาวางไม่ใช่เอางานเข้ามาวางเอากิจกรรมเข้ามาวาง
คือพื้นที่ สามดี ก็หมายถึงพื้นที่ที่มีสื่อดีนะคะ แล้วก็มีตัวพื้นที่ แล้วก็ตัวภูมิปัญญาค่ะ สื่อดีก็หมายถึงสื่อทั้งอาจจะเป็นสื่อกระแสหลักสื่อท้องถิ่น สื่อบุคคล สื่ออะไรที่เป็นกิจกรรมต่างๆในพื้นที่อะค่ะ ที่ทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้นะคะ นี้มันต้องมีพื้นที่ในเชิงกายภาพ เป็นพื้นที่ที่เด็กมีส่วนร่วมในการออกแบบ มีผู้ใหญ่เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่มีความสุขนะคะ มีการสร้างความสัมพันธ์ เป็นพื้นที่ที่เกิดการเรียนรู้เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เรียนรู้รากเหง้าประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมที่ดีอะค่ะ แล้วก็ดึงภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นอาจจะเป็นภูมิปัญญาที่มีอยู่แล้วในอดีต หรือสร้างขึ้นมาใหม่ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะรู้จักคุณค่าของตัวเองเท่าทันสื่อด้วยแล้วก็เท่าทันสังคมเท่าทันอารมณ์เท่าทัน ด้านในของตัวเองซึ่งถ้าเรามีองค์ประกอบตรงนี้ นะคะในเป็นกิจกรรมหรือเป็นกระบวนการที่อยู่ในชุมชนแล้วก็มีความต่อเนื่องให้เด็กได้เข้ามาเข้าถึงจริงๆมีส่วนร่วมจริงๆนะคะมันจะเกิดการพัฒนาในเชิงบวกซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่ตามปัญหาซึ่งเราคิดว่ามีปัญหาสังคมมากมายอะค่ะเป็นการเปิดพื้นที่เชิงบวกให้ทุกคนเห็นคุณค่าของตัวเองทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามจะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสำคัญหรือเป็นเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะคะเป็นคนธรรมดาก็สามารถที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างพื้นที่ตรงนี้ได้
ดูเป็นปุย ลอยคว้างกลางอากาศ
และนับเป็นครั้งแรกที่เครือข่ายศิลปินและกลุ่มทำงานด้านวัฒนธรรมจากต่างประเทศนำซุ้มกิจกรรมหัตถกรรมมาไว้บนถนนสายนี้พร้อมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของศิลปินจากเกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนับเป็นไฮไลท์สำคัญที่เชิดหน้าชูตาให้กับเมืองเพชรสมเป็นเมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรมอย่างแท้จริง
คงลัทธิ ต่างวิสัย เจ้า ก็เห็นอยู่ทั้งรู้แก่ใจ นี่บาปกรรม ใหญ่มักคิดจับจ้วงล่วงล้ำ
Duh Yai Sira Diasita Manggena kelapa pada kelawan yaya teki sira kakan teman wonten ikanang wana cale. Singgih Ratu Ratu Beli Agung yaning sapunika dulu surasang.
แสดงร่วมกันบนเวทีแห่งนี้ครับและขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีกาเมลันด้วย และวงดนตรีไทย เรียกว่านี่เป็นครั้งแรกของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แนวความคิดของเพชรบุรีดีจังไม่รู้จบ คือความตั้งใจในการทำงาน รวมถึงการขับเคลื่อน เรื่องพื้นที่สร้างสรรค์ของเครือข่ายเพชรบุรีดีจัง ที่มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ไปสู่ความยั่งยืน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมงาน ได้กลับไปค้นหาพื้นที่สร้างสรรค์ภายในชุมชนของตนเอง เจจักรพันธ์ถ่ายภาพ ยอดตองสิริยาพรรายงาน